โอเคค่ะ ตอนนี้คิดว่า member ทั้ง
ซึ่งก็คือไม่เห็นแต่ว่า
สี่สิบสอง เราไม่แน่ใจแต่ว่าให้ staff เช็คอยู่นะคะ คิดว่า สี่สิบสอง คนทั้ง สี่ รุ่นนะคะ จะเตรียมพร้อมกันเรียบร้อยแล้ว บอกก่อนเลยวันนี้เรามาในธีมอะไรกันคะมิโอริ
วันนี้เรามากันทีม
ธีม
Give me Christmas
เย้
แน่นอนเพราะว่าวันนี้วันที่ ยี่สิบห้า ซึ่งก็คือตรงกับคริสต์มาสพอดีเนาะก็คือเรา ขอ เอ้ยใช่ Give me Christmas ใช่ขอคริสต์มาส
ใช่ตอนแรก
หน่อย
ตอนแรกเราเป็น Give me five นะคะ แต่น้องทุกคนพูดว่าพี่หนูจะแบบเหรียญห้าบาททุกอันไม่ได้นะพี่
ใช่ ใช่
เออ
แล้วมิโอริก็บอกว่าไม่ได้ Give me five
เออ อย่าเอา Give me five ยังก็เลย
ก็คือของมิโอริเอง
ใช่ค่ะ
ทุกคนอย่าเอาไป เอาขโมยไปไม่ได้
เออ เพราะฉะนั้นก็เลยขอขยับธีมนิดนึงเพื่อให้ง่ายแล้วก็เป็นที่ตกลงปรงใจของมิโอริได้ก็คือ Give me Christmas นะคะ
คริสต์มาส
วันนี้ทุกคนจะได้เห็นธีมความจัดเต็มของน้องๆในธีมนี้แน่นอนนะคะ เย้
ค่ะ
ก่อนอื่นเลยเราจะบอกว่ากติกาของเรานะคะ จะให้ member เดินออกมาจากประตูทางนั้น ขึ้นมาตรงนี้ แล้วมีคำนำเสนอนิยามสั้นๆห้าคำ เพื่อนำเสนอชุดของตัวเองนะคะ แล้วก็จากนั้น member เนี่ยแหละค่ะจะเป็นกรรมการนะคะ <laughs> เพราะว่าอยากให้ member เป็นคนโหวตกันเองว่าใคร ปังที่สุด
ค่ะ
ก็ member จะเป็นคนเป็นกรรมการโหวตกัน สี่สิบ กว่าคนเนี่ยว่าใครนะคะ จะได้รับรางวัลดังต่อไปนี้ค่ะ มีอะไรบ้างคะมิโอริ
ใช่ ซึ่งก็คือโอ้โห สุดยอดมากๆเลยนะคะจริงๆมิโอริก็อยากได้ค่ะรางวัล
จริง เล่นเองได้ปะไม่ได้โอ้คุณ เอ็มซีอยู่ตรงนี้แล้ว
ไม่ได้ชุดมีแค่นี้ค่ะ ไม่ได้ไม่น่าชนะหรอกเออสู้ไม่ได้
เออเราสู้น้องไม่ได้แล้ว ไม่น่าสู้น้องได้แล้วอืม
ซึ่งก็คือรางวัลที่หนึ่ง ได้ เงิน สี่พัน บาท
ว้าว
โอ้ my god อยากได้ ฉันอยากได้ค่ะขอหน่อย รางวัลที่สองนะคะได้เงิน คิดว่าเท่าไหร่คะ ใช่ สามพัน บาท อยากได้เหมือนกันอยากได้ทุกอย่างเลย รางวัลที่สามเท่าไหร่ดีคะ
สองพัน พันห้า
ใช่ พันห้า นี่เนี่ยเนาะยังมีอีกค่ะ
ยังไม่หมด ไม่ใช่แค่สามรางวัล
ใช่รางวัลที่สี่
ว้าว
คิดว่าเท่าไหร่คะ
ห้าร้อยโอ้ยน้อยไป
โอ้ยน้อยไป ห้าบาทเองเหรอ น้อยไปไหม อ่ะแต่ว่ามีห้าบาทค่ะเก้าร้อยสี่สิบห้าบาท ทำไมเก้าร้อยสี่สิบห้าบาทอะคะ
เพราะว่าเราต้องบวกลบคูณหารแล้วให้ได้จำนวนที่ดีค่ะ
โอเคได้ค่ะ และสุดท้ายรางวัลที่ห้า
โอ้พี่ใจร้ายเกินไปตอนแรกหนูก็เกือบเอาแล้วเหมือนกันห้าบาทเนี่ย
ใช่
ไม่ไม่ทุกคนตอนแรกมันเป็น Give me five ห้าบาทน้อยไปเราก็เลยเป็น
ห้าร้อยห้าสิบห้าบาทนะคะ
เก่งมากค่ะ ใช่แล้วค่ะนะคะวันนี้นะคะมีห้ารางวัลให้สำหรับ member ที่ลงประกวดในวันนี้
ซึ่งถ้าได้เป็นอันดับที่ห้าก็
เป็น ก็ก็ดี
กินข้าวได้แบบอืมอร่อยมากเลยนะเออ
เออจริง
อยากได้เหมือนกัน
โอเคเอา member พร้อมไหมคะ พร้อมนะคะ
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้ว เชิญและมิโอริก็พร้อมแล้วเช่นกันนะคะ มาลุ้นกันนะคะว่าใครจะเป็น อ่าอย่างน้อยเขาก็ได้ อวดโฉมให้กับทุกคนดูในวันนี้แน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นก็มาลุ้นกันว่าใครจะเป็นที่หนึ่งและที่ห้าของวันนี้กันนะคะ ขอเรียนเชิญ member คนแรกเลยค่ะ
คนต่อไปนะคะ เจลลี่
โอ้โหยรอเพลงสักนิดนึงได้ไหมคนนี้เขาอุตส่าห์มาทรงนี้เลยอะ ไม่ได้แล้วแม่ขึ้นมาก่อนโอเค เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพร้อมพร้อมยัง อยู่ตรงกลางนั่นเลย
จริงๆก็นั่นแหละยืนสูงก็พอแล้วนะ
พร้อมพร้อมพร้อมเดี๋ยวยืนก่อนยืนก่อนพี่จะพูดสโลแกนแล้วนะ หนึ่งสองสาม All I want is you ได้แล้ว
ไปคนต่อไปมิชา
ว้าว นิชานะคะมากับธีมชิลๆแต่สวยสุดโอ
อ๋อ
้
คนต่อไป
ว้าว
ว้าว
ว้าว ว้าวว่ามากับธีม Snow Girl สุดอลังการ ไม่มีธีมโอเค
โอ้โห
โอเคค่ะ โอ้โห member นะคะได้เห็นชุดของเพื่อนๆกันแล้วนะคะ
member ทุกคน
แฟนๆเป็นไงคะ ขอเสียงให้กับน้องๆได้ไหมคะ จัดเต็มกันมาก นะคะ member นะคะเดี๋ยวรับเอ่อ กระดาษลงคะแนนนะคะเขียนหนึ่งชื่อเท่านั้นเลยค่ะว่าเราอยากให้ member คนไหนนะคะโอ้ใครก็อำนวยความสะดวกให้กล่องของขวัญบิ๊กบึ้มเราด้วยนะคะ ของของขวัญบิ๊กบึ้มให้ขนมด้วยเฮ้ยจริงเหรอขอขนมได้ปะเฮ้ย ขนมขนมขนมนมนม ติดสินบนนั่นแหละฉันไม่ได้ให้คะแนน อ๋อมาติดสินบนเพื่อนๆอย่างนี้เหรอเฮ้ยไม่ได้นะเนี่ย อ๋อขอกระดาษทางนี้อันนึงนะคะจ้าค่ะของทางนี้นึงนะคะ โอเค นะคะเราก็มีกันหมดสี่สิบสองเอ้ยวันนี้มีสี่สิบเอ็ด
ใช่
สี่สิบเอ็ดใช่ผู้เข้าประกวดนะคะมีสี่สิบเอ็ดนะคะต้องสตางค์ป่วย
เฮ้ย ถ้าไม่นับ และฉัน
หนึ่งคน
เออนั่นแหละ โอ้ย นายเอามาขนมแต่
นายมาขนมแต่แต่ใส่ไม่ได้ไม่มีที่ใส่เนี่ยก็หาที่เหมือนกัน
ใส่ อ่าใส่ได้แล้ว
นี่นะเราพกกระเป๋าขึ้นมาด้วยนะ ฮึบฮึบฮึบ โอ้โหน่าสงสารเสียเหลือเกินอยู่ในกล่อง
โอ้ย
โอเค ระหว่างที่น้องๆเอ่อตอนนี้นะคะมีใครอยากให้ใครเป็นพิเศษไหมคะแฟนๆอยากเอาใครดีคะใครดีคะขอตะโกนชื่อสัก ในอยู่ในใจใช่ไหม โอ้เสียงหลากหลายมากขอบคุณค่ะเจอฉันไม่ได้ลง จะแย่งนะคะ โอเคเดี๋ยว member ถือไว้ก่อนเลยนะคะถือไว้กับตัวก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะมีช่วงที่ให้คุณคุณคุณไปหาแฟนๆระหว่างนั้นเดี๋ยวเราค่อยแบบว่ายื่นคำตอบให้สตาร์อ๋อเรียบร้อยหมดแล้วเหรอคะว้าวระหว่างที่นับคะแนนนะคะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา แต่พี่ก็เพิ่งรู้ว่าทุกคนจัดเต็มขนาดนี้ทุกคนรู้ใช่ไหมว่า เราจะมีช่วงที่ระหว่างรอนับผลคะแนนแล้วเราจะไปหาแฟนๆ
ใช่ จะเดินได้ไหม ไม่หรอเดินได้
เดี๋ยวเขาให้เขาเขาเขาจะพยายามไปเนาะโอเค เขาจะพยายามไป ระหว่างนี้นะคะทุกคนคนทราบแล้วเรามีเพลงออกมาให้ทุกคนในช่วงเทศกาลคริสต์มาสนั่นก็คือ
ใช่
Jingle Bell นะคะซึ่งวันนี้
ใช่ซึ่งก็คือ วันนี้เรามา ชอนด้วยกันนะคะ ซึ่งเราก็เดินไปเดินมา ทักทายแฟนคลับทุกคนในอยู่ตรงนี้นะคะ
ได้ พบกับ member ทุกคนกับเพลง Jingle Bell กันได้เลยค่ะ ว้าวว่าว่าเธอสามารถมาอิสรีรีเธอสามารถใช่ไหม หล่อไหมหล่อไหม